สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำนี่เลยค่ะ กระเพาะปลาค่ะ แต่ภายใต้วงเล็บกระเพาะปลาปลอมค่ะ <laughs> หน้าตาคล้ายๆกระเพาะปลาจริงไหมคะ เอาละค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลย หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีหัวไชเท้าค่ะ หน่อไม้ต้มนะคะ ไข่นกกระทาค่ะ แล้วในตู้เย็นเรามีอกไก่นะคะ หรือว่าสันในไก่เนาะ ก็ใส่ลงไปจ้า เราไม่มีรากผักชีก็ใช้เป็นก้านผักชีแทนจ้ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาต้มหน่อไม้สักหนึ่งน้ำก่อนนะคะ เราค่อยมาทำกับข้าวเนาะ หลังจากนั้นก็จะเอาไข่นกกระทามาต้มค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่ต้มไข่นกกระทาจ้า คงไม่ยากหรอกเนาะ ใส่ผงทำน้ำซุปลงไปนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยนี่เลยจ้ะ กระเทียม 2-3 กลีบนะคะ ไม่มีรากผักชีก็ใช้ก้านผักชีแทนไปเลยจ้า พริกไทยดำใครจะใช้เป็นเม็ดลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่เราถนัดแบบผงเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยจ้า น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงอีกรอบนึงเนาะ อันนี้เราจะเอาไว้ต้มไก่จ้ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะต้มหัวไชเท้าลงไปพร้อมกันเลยนะจ๊ะ จะได้แบบมีรสชาติหวานเนาะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ สันในไก่ของเราจ้า ใส่ลงไปเลย มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นจ้า มีน้อยใส่น้อยนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ นางเอกของเรากระเพาะปลาปลอมจ้า เราก็จะใช้แคบหมูนี่แหละค่ะ เอามาแช่น้ำก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มจ้ะ หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็คอยช้อนฟองออกนะคะ เพื่อที่น้ำซุปของเราจะได้ไม่ขุ่นแล้วก็คาวนะคะ พอไก่สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะมาตักไก่ขึ้นไปพักไว้นะคะ เพื่อที่จะรอฉีกจ้า กระเพาะปลาของเราวันนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่ามีอะไรในตู้ก็จับมาใส่ค่ะ <laughs> ขาดไปหลายอย่างเลยจ้า อย่างเช่นเห็ดหอมนะคะ กระเพาะปลาจริงจ้า <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจินตนาการว่าเรากินกระเพาะปลาของจริงก็ได้เนาะ พอตักไก่ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติก่อนเลยจ้า เราชอบยังไงก็ปรุงแบบนั้นเลยนะคะ เราก็จะใส่แบบพวกผงปรุงรสเพิ่มนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ที่เราต้มแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยกระเพาะปลาเซินเจิ้นของเราจ้า <laughs> ตามด้วยไก่ฉีกนะคะ เราจะใส่ลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ไข่นกกระทาของเราใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เราทำกระเพาะปลาปลอมนะคะ <laughs> คือคิดยังไงไม่รู้เห็นไข่นกกระทาไง แล้วแบบซื้อมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรกินดี ก็เลยเอามาทำเป็นกระเพาะปลาดีกว่า เราก็ไม่รู้ว่าสูตรอื่นบ้านอื่นเขาใส่หัวไชเท้าหรือเปล่านะคะ ในกระเพาะปลา แต่เราอยากใส่เพราะว่าเรามีในตู้เย็นนะ อยากกินให้หมด ไม่อยากจะทิ้งเสียดายไง พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆคนเขานะคะ พอคนเขาให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้จ้ะจนเขาเดือดเนาะ แล้วระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะมาผสมนี่เลยค่ะ แป้งข้าวโพดผสมน้ำเปล่าค่ะ แล้วเราก็จะเอามาเทลงในหม้อกระเพาะปลาของเราจ้ะ เราจะใส่ไปทีละน้อยๆก่อนนะคะ จะไม่ใส่พรวดทีเดียวจ้ะ เราใส่ไปประมาณ 2 กระบวยอันเล็กๆของเราเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็คนดูนะคะ เราไม่ค่อยชอบให้มันเหนียวมากสักเท่าไหร่ ก็จะใส่ไปประมาณ 2-3 ช้อนนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเราได้เติมเพิ่มอีกหรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ความหนืดความเหนียวก็ตามชอบเลยจ้า กระเพาะปลาเราเริ่มได้ที่แล้วค่ะ พอหลังจากที่เราใส่เจ้าแป้งข้าวโพดลงไปแล้วนะคะ เราก็คนๆเนาะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแป้งจะได้สุกทั่วกันเนาะ เราไม่แน่ใจว่ากระเพาะปลาเขาต้องกินกับเส้นหมี่ไหมนะคะ แต่เราจำได้ว่าแถวบ้านเราอะ เขามีเส้นหมี่ในกระเพาะปลาด้วยอะ ใครรู้ช่วยตอบทีจ้ะ แต่ว่าวันนี้เราก็กินแบบไม่มีเส้นจ้ะ ก็จะกินแบบเฉพาะแบบนี้ไปเลย อร่อยเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าสุขภาพหรือเปล่า แต่คือมันไม่มีแป้งไง มีแป้งแค่นิดเดียว แป้งข้าวโพดตอนที่ใส่ให้น้ำข้นอะ เฮ้ย เพื่อนๆ รสชาติกระเพาะปลาเซินเจิ้นของเราก็โอเคอยู่นะคะ นี่ขนาดทำครั้งแรกนะ <laughs> อวยตัวเองจ้า เอาล่ะค่ะ เลิกคนได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยค่ะ เราก็กินเหมือนเดิมค่ะ คนเดียวเราก็เลยทำไม่เยอะนะคะ กินได้ประมาณ 2 รอบเนาะ เพราะว่าทำครั้งแรกก็ไม่กล้าทำให้คนอื่นชิมไง เราก็ต้องชิมเองก่อนจ้า ตามด้วยนี่เลยจ้ะ ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดก็คือพริกไทยป่นจ้ะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ ครัวเรา <laughs> โอเคค่ะ กระเพาะปลาเซินเจิ้นของเราหรือว่ากระเพาะปลาปลอมของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย อันนี้เราก็แอบไปเติมพริกมาด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาพอใช้ได้ไหมคะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย